มากันที่พี่ต่ายอรทัยนะครับโอ้โหอยู่วงการมาอย่างยาวนานนะเพลงเพราะๆเยอะแยะมากมายครับไม่ค่อยเคยมีข่าวเปิดตัวแฟนกับหนุ่มๆเลยนะครับเราไปเจอพี่ต่ายมาอัปเดตหัวใจกันหน่อยดีกว่าโสดไหมครับช่วงนี้ครับพี่ต่ายครับเชิญครับ
เชิญค่ะ
ก็ยังโสดค่ะ มันอาจจะยังไม่ถึงเวลาหรืออาจจะเป็นอย่างนี้ดีที่สุดมากกว่าหรือเปล่า มีบ้างค่ะ มีบ้างเข้ามาคุยแต่ว่าเราเราก็รู้สึกว่าโอ้ยมันบ่แมนอะไรเงี้ยเราก็จะเราก็จะไม่คุยต่อ ไม่เคยตั้งเลย เอาจริง ๆ คนไม่เคยตั้งเลยว่าสเปคต้องเป็นยังไง แต่คิดว่าถ้าสมมติว่ามาแล้วแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยคุยกันแล้วสบายใจคุยกันแล้วเข้าใจอ่ะ หมายถึงว่ามันมันต้ององค์รวมหลาย ๆ อย่าง รุ่นใหญ่ซึ่งก็มีครอบครัวไปหมดแล้วเราก็เราก็รู้สึกว่าอุ้ยอย่ามาเลย แต่อันนี้เราไม่รู้ว่ามีครอบครัวเนี่ยคือเลิกไปหรือยัง แต่เราก็จะรู้ว่าอ๋อเออมีอะไรอย่างนั้นค่ะ ไปอย่างนั้นเราก็รู้สึกว่าโอ๊ยไม่ดีกว่า จริง ๆ เลือกงานดีกว่า เลือกงานดีกว่า เพราะว่าคือถ้าเราแบบว่าเราดูแลชีวิตตัวเองได้อะไรเงี้ยค่ะเราก็เราก็ก็สบายนะ พูดถึงว่าถ้าเรามีงานมีเงินดูแลตัวเองครอบครัวได้